วันนี้แม่บ้านมีวิธีทำซาลาเปาแป้งนุ่มอร่อยไส้ล้นๆมาฝากค่ะ สูตรนี้บอกเลยว่าอร่อยมากๆ ทำไม่ยากอย่างที่คิด สามารถต่อยอดสร้างอาชีพได้เลย ขั้นตอนแรกนำน้ำอุ่น 225 มิลลิลิตร น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ คนให้ละลายเข้ากันดี ห้ามร้อนเลยนะคะ ยีสต์จะตายได้ ใส่ยีสต์ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้ายีสต์ตาย ยีสต์ก็ไม่ทำงานค่ะ แป้งซาลาเปาของเราก็ไม่ขึ้นฟู คนละลายเข้ากันดีแล้วพักไว้ 10 นาทีค่ะ เรามาทำในส่วนของแป้งค่ะ แป้งสาลีตราบัวแดง น้ำตาลทราย เกลือ ผงฟู คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ยีสต์ค่ะ สังเกตว่ายีสต์ของเราจะเป็นฟองขึ้นฟูๆแบบนี้ใช้ได้ค่ะ ถ้าไม่ขึ้นฟูแบบนี้ อาจซื้อมาเป็นยีสต์เก่าหรือยีสต์หมดอายุค่ะ เข้ากันดีแบบนี้แล้วแม่บ้านก็จะใช้มือนวดนะคะ นวดจนผงแป้งจับตัวกันหมดค่ะ เนี่ยค่ะ ได้แบบนี้เลย แม่บ้านจะใส่น้ำมันพืชค่ะ แบ่งใส่นะคะ ใส่ไปครึ่งเดียวก่อนค่ะ นวดให้น้ำมันพืชซึมเข้าไปในแป้งค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วใส่ส่วนที่เหลือจนหมดค่ะ นวดให้น้ำมันพืชซึมเข้าไปในแป้งจนหมดนะคะ ค่อยๆนวดไปค่ะ ได้แบบนี้เลย เนี่ยค่ะ เนื้อแป้งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ได้เนียนมากนัก เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราจะปิดฝาพักแป้งไว้ 1 ชั่วโมงค่ะ เรามาทำในส่วนของไส้ค่ะ หมูสับ 700 กรัม หอมใหญ่ซอย ใบหอมซอย ตามด้วยเกลือป่น พริกไทย 2 ช้อนชา น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ แป้งมัน 4 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำมันงา น้ำมันหอย อัตราส่วนผสมต่างๆตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ นวดๆให้เข้ากัน เนี่ยค่ะ เริ่มเหนียวแล้วนะคะ นวดๆ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไส้ซาลาเปาสูตรนี้หอมมากๆค่ะ อร่อยสุดๆ ปิดฝาพักไว้ในตู้เย็น 30 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ นำไส้ไปชั่งประมาณ 40 กรัมนะคะ แล้วนำมาปั้น ปั้นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วใส่ไข่แดงเค็มลงไปค่ะ ตามชอบเลยนะคะ จุกๆกันไปเลย ไส้แน่นๆ ปั้นจนหมดไส้ที่เราเตรียมไว้นะคะ แป้งของเราก็พักครบเวลา 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ขึ้นฟูดีมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แป้งต้องได้แบบนี้นะคะ ซาลาเปาของเราจะนุ่มมาก โรยแป้งสาลีบางๆกันติดค่ะ เสร็จแล้วนำแป้งลงมาวาง เราจะนวดแป้งเพื่อไล่อากาศค่ะ ก่อนอื่นแม่บ้านจะแบ่งครึ่งแป้งก่อน เนี่ยค่ะ แบ่งครึ่ง เสร็จแล้วก็นวดไล่อากาศแบบนี้ค่ะ คลึงแป้งค่ะ คลึงๆม้วนๆ ให้ได้เป็นรูปแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราจะตัดแบ่งเป็นชิ้นๆ เสร็จแล้วนำไปชั่งขนาด 35 กรัมค่ะ เนี่ยค่ะ นำมาขึ้นรูปแป้งให้เป็นกลมๆค่ะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ทำจนหมดแป้งที่เรามี เสร็จแล้วคลุมผ้ากันหน้าแป้งแห้งค่ะ เราจะมาปั้นซาลาเปากันค่ะ โรยแป้งสาลี เสร็จแล้วก็ทำให้เป็นวงกลมบางๆนะคะ แม่บ้านก็ไม่ใช่มืออาชีพค่ะ ถ้าได้ทำบ่อยๆ ก็จะคล่องขึ้นค่ะ ใส่ไส้ลงไป เสร็จแล้วรวบแบบนี้เลยค่ะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ถ้าจะทำขายแม่บ้านแนะนำให้สั่งพิมพ์ปั้นซาลาเปามาค่ะ ปั้นเสร็จจัดเรียงแล้วพักซาลาเปาไว้ 20 นาทีค่ะ นำขึ้นนึ่งไฟแรง 15 นาที ครบเวลาแล้วค่ะ ซาลาเปาของเราฟูดีมากเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันค่ะ ได้ซาลาเปาทั้งหมดประมาณ 22 ลูกนะคะ ผ่าดูค่ะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ แป้งนุ่มเด้งๆ นุ่มๆฟูๆเลยนะคะ ไส้แน่นจุกๆกันไปเลย เราจะลองชิมดูนะคะ แป้งซาลาเปาของเรามีความนุ่มเบาฟู ไม่แข็งกระด้างเลยค่ะ ส่วนไส้หอม อร่อยกลมกล่อมมากๆ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ